เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานายเกรียงวิทย์ขำโพใหญ่ประธานสภาทนายความจังหวัดอุดรธานีพร้อมสมาชิกกลุ่มสายใยรักทนายความอุดรธานีได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาแก่บุตรหลานทนายความตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงปริญญาตรีเนื่องในวันทนายความปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปีนี้ค่ะจัดขึ้นเป็นปีที่สองโดยมียอดทุนการศึกษารวม เจ็ดหมื่นสองพัน บาท นายเกรียงวิทย์กล่าวว่านักเรียนจะต้องเป็นเยาวชนที่มีความขยันหมั่นเพียรมีความประพฤติดีมีจิตอาสาเพื่อให้บุตรธิดาทนายความผู้รับทุนการศึกษาเกิดความรักและความภูมิใจในวิชาชีพทนายความของบุพการี สำหรับสภาทนายความเป็นสถาบันอิสระทำหน้าที่เป็นตัวแทนของทนายความทั่วประเทศในการดูแลสวัสดิการแก่ทนายความด้วยกันโดยเปลี่ยนชื่อจากสมาคมทนายความเป็นสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยและสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์มาจนถึงปัจจุบันค่ะ
วิชิตศรีปฏิวงศ์จำนวน สามพัน บาท กระผมในนาม
ได้ค่ะได้ค่ะหนึ่งสองสาม